สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมก้าวนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe ให้ผมก่อนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะพามาดูของที่ผมสั่งอีกแล้วนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยผมสั่งอะไรเข้าร้านบ้าง ก็วันนี้เนี่ยของค่อนข้างมาส่งเยอะนะ เพราะว่าผมมีเพจร้านแล้วนี่เพจใน Facebook นะครับ ก็ฝากไปกดติดตามกันด้วย ก็ไหนๆเปิดเพจ Facebook แล้วก็หาของเข้าร้านสักหน่อย ก็ไปดูเลยครับว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ขอของชิ้นแรกหน่อยครับ ไปครับกับชิ้นแรก คือจริงๆมันของมาส่งประมาณ สองสาม วันนะ แต่ผมก็เหมือนเดิมเลยครับ รอหลายๆถุงทีเดียวก็ค่อยมาแกะดู ไปครับกับตัวแรกเป็น อ๋อเสื้อเชฟโรเลต เออต้น สองพัน นะครับ ก็ด้านหน้าจะเขียนว่าเชฟโรเลตด้านหลังก็เป็นรูปรถ คือที่ซื้อตัวนี้มาเนี่ยก็เพราะว่าเชฟโรเลตมันรู้สึกว่าจะเลิกผลิตรถแล้วใช่ป่ะ เออผมก็เลยซื้อมาเก็บไว้ อืม นั่นแหละ คิดว่าในอนาคตอาจจะหายากส่วนตัวนะ แต่มันเป็นเสื้อปีประมาณ สองพัน ต้นนะ สองพัน เกือบ สองพันสิบ แล้วแหละไม่ต้นหรอก อืม ก็คิดว่ามีราคา ไปครับชิ้นต่อไป อันนี้เป็น เออไม่แน่ใจผมจำชื่อร้านไม่ได้ อ๋อ อันนี้เป็นเสื้อที่ผมประมูลมาได้นะครับ ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้เป็นแขนกุด สกรีนว่า เอฟ บี ไอ ด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นโลโก้ของ เอฟ บี ไอ เนี่ยแหละครับ อืม คือผมว่ามันเท่ดีอะมันเหมือน เหมือนซีรีส์ฝรั่งเสื้อแขนกุดเนี่ย อันนี้ผมชอบส่วนตัวอันนี้ แต่ว่าตั้งใจเอามาขายแล้วครับ แล้วก็อีกตัวเป็นประมูลจากร้านเดียวกันครับ เป็นผ้าพื้นเฉยๆ ผ้าพื้นแบรนด์เคิร์กแลนด์ เออ อันนี้ซื้อมาใส่กับลำลองเวลาใส่กางเกงสีๆ ก็คือตัวเนี้ยผมปิดไปแล้วไง แล้วอีกตัวมันแค่ ห้าสิบ บาทอะแล้วค่าส่งมันส่งด้วยกันอะเออ ผมก็เลยเอามา โอเคครับ ทีมงานฝากพับเสื้อด้วยครับ ชิ้นต่อไปครับ อันนี้เป็น ขอโทษจริงๆผมจำชื่อร้านไม่ได้ อ๋อ อันนี้เป็นเสื้อ คือไม่แน่ใจว่ามันเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นหรือเปล่า แต่ว่าลายมันโคตรเดือดเลยครับ คือแบบลายโคตร สิบแปดบวกอะแบบ น่าจะ มีราคานะ แต่ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอะการ์ตูนหรืออะไรหรือเปล่า แต่ลายมันเดือดดี อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัว แต่ก็ขายแหละ ทุกตัวผมตั้งใจซื้อมาขายแล้ว ครับ แล้วก็ถุงสุดท้ายของวันนี้นะครับ ถุงนี้ ถุงใหญ่ อ๋อ อันนี้เป็นเสื้อแบรนด์กีฬาครับ อันนี้เป็นกีฬาล้วนเลย ก็จะมี ตัวแรก ตัวแรกเป็นเสื้อฮู้ดนะครับ อืม เสื้อฮู้ดอันนี้ ของ Nike นะ เดี๋ยวให้ดู ไอ้ปั๊มคอ เป็นของ Nike นี่เป็นเสื้อฮู้ด อืม แล้วก็ อีกตัวอันนี้ ถุงนี้มีสามตัวนะ อีกตัวเป็น เอ่อ ยู เอ ครับ Under Armour อันนี้เป็นแขนยาวผ้ามันๆอ่ะ อืม ก็ ถ้าใครสนใจก็ไปติดตามในเพจได้นะครับ พวกนี้เดี๋ยวผม ซักรีดแล้วเดี๋ยวผมทยอยถ่ายรูปแล้วก็ดีเทลลง อืม แล้วก็ ตัวสุดท้ายของถุงนี้ของวันนี้ ตัวนี้รู้สึกจะเป็น Reebok ครับ Reebok Sparta อืม ก็ มีลายหลังด้วย อืม ก็พวกนี้ผม ผมซื้อมาเยอะ ราคามันเลยได้มาถูก อืม แล้วผมมาขาย ขายแยกผมขายไม่แพงมากอยู่แล้วก็ ตัวละ สองสามร้อยแหละ ไม่เกินนี้หรอก ก็ถ้าใครชอบก็ ฝากติดตามเพจร้านด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืม IG ครับ ก็ IG เดิม เอ่อ เดี๋ยวผม แปะลิงก์เพจร้านกับ ทั้ง IG ทั้ง Facebook ไว้ให้ใต้ description นะครับ ก็ ทีมงานฝากพับเสื้อด้วยครับ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ มารีวิวให้ดูเฉยๆว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรมาส่งบ้าง แล้วก็ คือจะมาบอกด้วยว่าร้านมีเพจ Facebook เป็นของตัวเองแล้ว อืม ก็ ประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้ไม่มีแล้ว แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าก็อาจจะมาแกะกล่องอย่างนี้อีก ไม่ใช่แกะกล่องสิ มาให้ดูอีกว่าผมสั่งอะไรบ้างแต่ละวัน หาหาของเข้าร้านอะไรบ้าง อืม ก็ถ้าชอบก็ฝากติดตามด้วยครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ